สวัสดีครับ ร้านประดิษฐ์ซาวประดับยนต์หนองปิงนครสวรรค์นะครับ วันนี้มาส่งงานติดตั้งกันอีกแล้วนะครับ ติดตั้งไอ้รถ โตโยต้า อัลติส นะครับผมติดตั้งเป็นจอ Android alpha phoenix รุ่น tq เก้า พร้อมกล้องรอบคันของบาฟุงนะครับ เป็นตัว เอ เอช ดี หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ตัวนี้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon ครับ ทัชลื่นๆ
เจอคราบหนัก ใช้น้ำยาซักผ้าขยี้แล้วแช่แล้วก็ไม่ออก
ระบบทุกอย่างสามารถสั่งงานด้วยระบบเสียงได้เลยครับ สามารถค้นหาพิมพ์หรือว่าจะสั่งงานด้วยเสียงก็กดที่ไมค์ครับเพลงยุค เก้าสิบ ระบบการประมวลผลเสถียรครับ แล้วสามารถแผนที่การนำทางก็สามารถเข้า Google Map ได้เลยครับ มี Play Store สามารถโหลดแอปเพิ่มเติม มี Netflix ให้ Google Map ตัวนี้ก็สามารถค้นหาได้เลยครับ เซ็นทรัลนครสวรรค์ สามารถแบ่งระบบเป็นสองหน้าจอได้ครับ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ไปยังถนนหมายเลข สามศูนย์ศูนย์สี่ แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข สามศูนย์ศูนย์สี่
สามารถเพลิดเพลินด้านซ้ายสามารถดูเป็นแผนที่การนำทางด้านขวาสามารถเพลิดเพลินไปกับ YouTube ได้ครับ คันนี้ลูกค้าอัปเกรดพร้อมกล้องรอบคันนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอย ระบบจะตัดทำงานกล้องถอยหลังให้ครับ มุมขวาจะเป็นกล้องถอยหลังครับ ส่วนมุมซ้ายเนี่ยจะเป็นพาราโนมาสามร้อยหกสิบ เราตัดเข้าเกียร์เดินหน้า ระบบจะตัดไปทำงานกล้องหน้าให้เราอยู่ประมาณหกวิครับ และเดี๋ยวเขาจะตัดกลับไปเป็นหน้าจอหลักให้เราเหมือนเดิมครับ เราเปิดไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา มุมล้อจะขึ้นให้เราครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้าย มุมล้อหน้าซ้ายก็จะขึ้นโชว์ให้เราครับ เปิดไฟเลี้ยวขวา มุมล้อหน้าขวาก็จะขึ้นโชว์ให้เราครับ กล้องตัวนี้สามารถสั่งบันทึกที่ตัวหน้าจอได้นะครับ สามารถเข้าไปที่แอปกล้อง สามร้อยหกสิบ ได้เลยครับ ตัวนี้สามารถบันทึกรอบคันพร้อมกันสี่ตัวครับ สามารถจอดบันทึกได้ครับ เราสามารถย้อนกลับมาดูเหตุการณ์ที่เราบันทึกได้ครับ อันนี้ก็คือเหตุการณ์ที่ผ่านมาครับ มุมกล้องทั้งสี่ตัวจะบันทึกพร้อมกันครับ ตัวนี้กล้องหน้า ตัวนี้กล้องหลัง ตัวนี้มุมซ้ายครับ ตัวนี้มุมขวา กล้องทั้งสี่ตัวจะบันทึกพร้อมกันครับผม สนใจติดต่อได้ที่ร้านประดิษฐ์ซาวประดับยนต์หนองปิงนครสวรรค์ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ขอบคุณครับ